สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs แล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงาน Dragon Ball Z Match Maker นั่นเองซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็น Super Saiyan Trunks นั่นเองจะเป็นทรังในอนาคตตัวนี้จะมาคู่กับหมายเลข18นั่นเองนี่ด้านข้างนะฮะนี่ด้านหลัง กล่องอีกข้างหนึ่งจะเป็นแบบนี้แล้วก็ด้านบน กับด้านล่าง โอเคเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไง อันนี้ผมถือว่าเป็นทั้งซูเปอร์ไซย่าตัวหนึ่งที่สวยนะเดี๋ยวเราดูข้างในกันดีกว่ามา ในกล่องก็จะมาเป็นถุงถุงเดียวนะฮะนี่ก็คือมีครึ่งบนครึ่งล่างเสาและก็ฐานนะฮะสี่ช่องแบบนี้ เรามาแกะรีวิวกันดีกว่ามา ตัวฐานนะครับก็คือจะเป็นวงรีสีดำแบบนี้นี่ มีเสา นะฮะ แล้วก็ ครึ่งล่างนะฮะก็คือจะเป็นกางเกงลักษณะแบบนี้อันนี้จะไล่เงาด้วยนะฮะตัวสีข้างหลังกับข้างหน้าเนี่ยมันจะคนละสีกันเลยแล้วก็จะมีไล่เงาตามร่องของกล้ามเนื้อนะฮะแต่ว่ามันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะถ้าดูจากตรงนี้ นี่ฮะมันจะประมาณนี้เลย ตัวรองเท้าจะไม่ได้ไฮไลท์นะฮะนี่ ชุบนะครับ แล้วก็เป็นครึ่งบน ครึ่งบนก็คือตัวนี้จะมาทรังก็มาในชุดของเสื้อกล้าม นะฮะเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าแล้วก็ที่มือมีนาฬิกาด้วย นี่ก็จะเป็นสีเงินเขียวนะฮะ นี่ลักษณะแบบนี้ ตัวกล้ามเนื้ออันนี้ก็คือจะไฮไลท์นะฮะตามร่องเงามาเลย นะฮะนี่ จะไล่เงามาเลยนะครับนี่ โอเคลองประกอบไม่มีอะไรมากครับครึ่งบนครึ่งล่าง ซึ่งทั้งตัวนี้ก็คือจะมาเป็นในฉากตอนปัดพลังของ หมายเลข18เนอะ เป็นท่าปัดพลังทิ้งแล้วก็พุ่งเข้าไปหา18แล้วก็ ตุ่ม นี่ รายละเอียดโดยรวมก็จะประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยเท่นะตัวนี้ คือทรังไม่ค่อยได้ออกชุดนี้มาเท่าไหร่ด้วยนะ จะเป็นแบบครึ่งท่อนแบบนี้อันนี้สวยเลย นี่ โอเคอันนี้ความสูงนะครับมันจะอยู่ที่ ประมาณ ประมาณ 20 เซนนะฮะ จากตรงนี้ถึงปลายผมตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณ 20 เซนก็ถือว่าไซส์กำลังโอเคเลยตัวนี้ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะฮะ ตัวนี้คือจะเป็น Dragon Ball Z Matchmaker นั่นเอง ถ้าใครชอบลายนี้นะฮะ ถือว่าคู่นี้18 กับทรังถือว่าโอเคเลย วันนี้เรามารีวิวทั้งกันให้ดูก่อนนะฮะ นี่ โอเค ถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะ ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันที่OHHO TOYs ของเราได้นะครับสำหรับวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราแล้วก็ Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ